ราชการจังหวัดสงขลา ท่านธำรงเจริญกุล ถือว่าเป็นวันสำคัญประวัติศาสตร์ ท่านธำรงเจริญกุลเป็นอย่างสูง ผลักดันเรื่องนี้สำหรับผมมาโดยตลอด ส่วนผู้ที่มีบทบาทอีกหลาย ๆ ท่าน แต่เมื่อเราเจอกันสักสองสามครั้ง ประสบสำเร็จเบื้องหลัง แล้วก็พยายามมาหลายครั้งหลายครา
ดีกรมศุลกากร ดรสมชัยสัจพงศ์คณะข้าราชการฝ่ายไทยและมาเลเซีย ที่จริงก็รู้ผ่านๆนะจำกัดไม่เหมาะสำเร็จก็ถึงยายกหมายกับประเทศสิงคโปร์และด่านอเมริกาและสะเดาเพราะเป็นด่านที่ทำรายได้ให้ประเทศอันนี้เรียบร้อยนานแล้ว
ค่ะถ่ายรูปด้วยนะคะ
จำนวนพื้นที่ สามพันสามร้อย บาทครับ
ค่ะจำนวน
สามหมื่นแปดร้อย บาทครับ
ค่ะมองกล้องนิดนึงนะคะ
สิบสามไร่หนึ่งงาน สี่สิบสอง ตารางวา เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นเชิญ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
มีแซ่ลิ่งค่ะจำนวนเก้าไร่นะคะค่ะมองกล้องด้วยนะคะ
มองกล้องนะครับใจดีนะครับหยอกหยอกหยอกนะฮะนะครับสวยงามครับดีมากครับ
ค่ะเรียบร้อยนะคะขอบคุณราษฎรนะคะ
นะครับสิริคุรุรัตน์นะครับพื้นที่ สามสิบแปด ไร่ สี่สิบสี่ ตารางวา เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าสิบล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับ
ล้านบาทค่ะ
กับลำดับสุดท้ายลำดับที่ ยี่สิบ ครั้งหนึ่งนะครับเราเคยร่วมกันสรรสร้างนะครับ
เป็นวันดีสำหรับประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะของจังหวัดสงขลาอำเภอสะเดา ที่ตำนานเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาขอคืนพื้นที่จากประชาชนผู้ได้รับผลกระทบสำเร็จ ความสำเร็จครั้งนี้เกิดขึ้นจากทุกฝ่ายทุกส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่ว่าเมื่อมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ขยายตัวตามชายแดน ปัญหาเรื่องความแออัด ปัญหาความไม่สะดวกต่างๆ ของการอำนวยความสะดวกด้านการค้าระหว่างประเทศ ที่เกิดขึ้นที่สะเดา เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น ทางกรม รวมทั้งรัฐบาลก็ได้เล็งความสำคัญของการ ขยายศักยภาพ ของด่านศุลกากรสะเดา เราก็เล็งว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการ สร้างโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมาใหม่ ที่สะเดา และประเด็นนี้ทำให้เกิดตำนานขึ้น ที่เราทุกภาคส่วนพยายามแก้ไขมาโดยตลอด จนวันนี้ ต้องขอบคุณทางชาวบ้านที่รับผลกระทบ จำนวน ยี่สิบแปด ราย ที่ยอมเสียสละพื้นที่ทำกินของ ท่านเหล่านั้น เพื่อให้ทางราชการได้ใช้พื้นที่นั้นไปก่อสร้าง ด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ ซึ่งวันนี้ครับก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มาร่วมเป็นประธานในการมอบค่าชดเชยให้กับชาวบ้าน แล้วก็ ผู้ที่ได้รับค่าชดเชยมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด ราย ยี่สิบหก รายเบื้องต้น อีกสองรายกำลัง เคลียร์เรื่องปัญหาสปก.อยู่ แต่ไม่น่าจะมีปัญหา